สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ้า
สบายดีพี่น้อง อาหารเที่ยง
แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
แกงหน่อใส่
ใส่เห็ดปวก
แกงหน่อย โอ้
แก๊สอาขึ้นมาไม่ได้ก็ ไว้น้ำหมอให้มันลด
โอ้โห
เห็ดปวกน้องแคทพี่น้องหน่อไม้เฮาก็เอื้อย ยิงไม่คุ้มโอ้จะเหี่ยวแล้วนะ
โอ้ย พอ
อีกนิดนึง ตั้งเสียโลด
มันสิโดดเลยนะ เป็นเหนียว
เปิดโท พี่น้องป่องปลาย สีกระตุกก็เฮ้ย หมูจ้อมาเด้อพี่น้องป่องปลาย คุยพักเอบ่งเนาะ
ไปทางอ่อนเลย นี่ แล้วแม่สกี้เขาไปหา
ลุยพี่น้องลุย
มาแล้วพี่น้องก็เราพา
คนละผ้า
กินกับลูกชาย
ตีกันพี่น้องเอ้ย
ดีกันอีกคนนึง
ตีกันคนละผ้าพี่น้องก็ได้
เป็นหลักผ้ามันอ่ะ
สบายดีพี่น้องจะตัวนี้บอกขออันตัวนี้ก็ได้ ช่องให้น้องก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยาวรถ
ยาว
เขาเศร้าแน่
เราเศร้าไหมจ้า
ไปกินข้าวเช้าอยู่บ้านซีเกียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาส่งหมอ
ไปยังลูก เดี๋ยวออกมา
ออกก็บ่อยากออกอยู่เขาบ่อยากอยู่อยากให้
ไป
มาแม่หน่อย
ไปทำอยู่ในห้องเนาะ
เม่น
เอานมเนาะ เอานมเนาะ เอาโดบ่เอาซีบ่ หลานเอาซีบ่
ขึ้นมาละ
มาไม่ล่างกินข้าวแล้วกินข้าวนะอายุ อายุ
ใส่เห็ดปัวคุณน้องมันก็คักแล้ว
ฮะเอาโดบ่
ก็กันอำลำ
เขากันลำลำเขาเศร้าเมตตาเป็นข้าวเที่ยง
ไปกินไปกิน
คือจะแล้วงาน
กิน โอ้ของเจ้าบ่
มา
เอายังแม่ไข่นะ
มาหน่อยมาหน่อย
เอาปีโป้เอาดิโดบ่
น้าบอยมีจ้ะค่ะ
กินของว่า
นี่ลูกนี่
กินกินแล้ว มาเลยมาหน่อย
ไปกินเนาะไปกินเนาะ
แม่มันนี่กินไม่ได้เป็นน้องว่าแสบคอจ้ะ
กินได้ไหมลอย มาจะกินบ่แบบลูกปวดกินบ่ กินบ่ขนมเอาโดเนาะ
แสดงว่าคนแกงบ่ได้กินคนกินบ่ได้แกง คนกินบ่ได้แกงแต่คนแกงบ่ได้กิน
สามารถแกงมาอะไรเนาะ
น้าแม่ทำนะ
อีกอย่างมันก็กินอีกอย่าง
อะไรนะตาสิ ฮะ
ยัง
พอมีมากินบ้าง ไม่ใหญ่เราเป็นเบาหวาน ไม่ใหญ่
มาลุงมา
เป็นข้าม
อะไร
ไม่ใหญ่เถา
พัน
ไม่ใหญ่เถา ไม่เถา
ไร
แม่เขามันไม่ใกล้นะ
คุณอาโทษจะอะไรมันจับมันไพ่มันก็คือ
โอ้
เป็นไงได้ป้า
แนวมันบ่เนี่ย
มา
โอ้ยคุณอาโอ้ยเจ็บเงี้ยเลยเจ็บโทษแต่ว่ามันไพ่มันได้
แล้วก็จอดอยู่เป็นเนาะ
มานั่งนี้ด้วย
ชาร์จแบตลงมา
ชาร์จแบตบอก
ชาร์จแบตค่ะ
มาจอดเนาะ
กินบอก
เถาเลยนะ ตุใจ
สวัสดีค่ะ จ้า
แล้วก็จอยเลย
เอ้ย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 
เหลืองเนาะ
ชี้หน้าเลยนะ
นี่นั่งคิดอะไร
อะไรกับชี้หน้าเอ้ยเลย
เอาเลยเอา
กินเบิ้งฟานผูในเฮือนเขาผู
ตอนใหญ่หนูเอาไปเถอะ
ที่เฮือนเจ้าเด้
อะไรจ้า
กินมันว่าเพื่อ
อาตีไม่เห็ดกันนูนี่
ตอนนั้นมาทำมาบ้านตอนนั้น
อืม
น้องให้ป้า
บอกมัน
เราเห็ดให้นูสองซับตอนเราอะ
เอออื่นฮะ
ตอนนั้นบอกมันทำมาบ้าน
อะไรกันนะคันเห็ดให้นู
กิน
เห็นว่านุมักของใหญ่กับบ่แม่นอันนี้เด้อ
บ่แม่นไม้บ่
อืมฮะ
ยังไง
เนี่ยไม่แต่ว่า
วางเนาะคือว่าอันดี
อืม
วางเข้ามาที่นี่ของดีอย่างนั้นไป
อืม
อ้าวเถอะ
อืม
ไม่ได้น้อยเดิน เราเป็นของดีไม่ได้จอยเลย เท่าแล้วเนาะ
อืม คือแม่ละ
แซ่บ แซ่บปลาโบ ให้แม่นั่งเนาะให้แม่นั่งตั้งเด้อ
แล้วงานประจำมันเคยมาส่งหมอ
มันได้ข่าวอะไร
มาใช่ไหม
ไม่ได้ส่งแต่หมอกินฮอตเขา
เรื่องของเขา นะ
อยากกินจริงอ่ะ
วันนี้เนี่ยมั้ง อันนู้นดูปิ๊งปิ๊งไฮ
เอาปกติ
ยังไงต่างมากเลย
ว่าเมื่อก่อนก็เคยมากิน
ไม่ต่าง
มันมีเวลามากินสุ
ผมมีเวลามากิน
มันเหนียวเนาะนะ เกิดขึ้น
ตอนนั้น
มาเมียเนี่ย
กินบ้านมันเป็น กินยังกระแสมาหลายคน
กินกันอยู่บนมือ
แล้วตัวกิน
แล้วผมนั่งเบิ่งเฮาก็อิ่ม
มันจะหวานสวย
นั่งเบิ่งเฮากินก็อิ่มเลย เฮากินแซ่บ
อ๋อ คือกระดูกใหญ่
เอาน้ำหนองบ้าง มีตัวเนาะ
ลูกโดดเลย
บอกว่าอ่อนค่ะแต่ว่าบอกเนาะ
มานอน
เขาบอกอายแล้ว
อืม
จุ่มไปนอนเขาเนี่ย
ตอนได้ลำพริก
เออกับเมื่อตอนนั้น
กระบอกขาว
อืม
เอาน้ำนอกค่ะ
อืมกรอบค่ะ
แซ่บบ่
ไปดิลูก แล้วไปดิล่ะ แบบมั้ง ไอ้มินคือเกิดใหม่ที่ใส่เลย
มันตัวแม่ของงาม
อืม
ที่เนี่ยเกิดเอื้อยเด่น
อืม
ใช่ไหม
เห็นเกิดใหม่
น้ำอยากได้บ่ บอก เอาไว้ของเอื้อย ต้องทำใส่มือแล้วเนาะ
แย่งด้วยบ่
ชื่อก็สีเดียวกันอีกซ้ำ
ที่ยังเกิดบอกทำอีก เนาะ เนาะ
สามขู่รอดเคยเกิดไปนะ
มันปลูกนี่ ได้มันปลูกไปสิปลูก
ตลาดนัดบ้านเพื่อเพิ่ง
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะ
เป็นเห็นเราได้นะ เราก็จะเห็นขึ้นไปบ่
เจ็บมั้ย กินหรอก น้ำกินลงบ่ บ่ลงไปเนี่ยกินลง
เห็นน้องเลยสิมาเด้อ
ลงยืนบ่
เห็นน้ำเลยสิมา
ตายลงยืนบ่
เห็นน้องเลยหัวใส่สิมา
อยู่พ่อมันกินข้าวสด
เด้อ แกงหน่อไม้เด้อ
หยากิน
เยอะมีตอนยังไงอ่ะนะ ถูกเอามาเขาเนื้อเขานั่ง
อ๋อ
เอาลงยืน
พี่น้องเห็นตอนงานนะเหมือน
เห็นตอนหน่อไม้ใหญ่แล้วเมื่อยเห็นแนวอื่นใหญ่เด้
มาเลย
แห้ง
มีแฮง
บางอย่างก็ไม่แห้งบางอย่างก็เมื่อยกัน
เอาทิ้งคือบอกไป
ก็มุกเป็น มันเขา
บางอย่างก็มีแห้งบางอย่างก็เมื่อยว่าซั่นจักมันยังบางอย่าง
นั่งกับลุงยิบแล้ว อ่ะ แต่ว่าก็บอกไปตามเลย
กูเห็นประเด็กเป็นน่ะมีเงินพอจะซื้อไว้นะประเด็กคอง นั่นไง
อืม
ฟางสุดนะ
มันจะถ่ายไปเลย เบิด
ไม่ไปคอยหรอก
พูดนะลูก
ประเด็กคอง
เดี๋ยวเขา
เอาเลย เอาเนาะ ไหนมาจากไหนเด้อ
เอาได้ไปทั้งหนึ่ง กระปุกหนึ่ง
มาแล้ว
มันก็ไม่ได้ เราต้องเยอะ
เอาน้ำปลาเออ มากินเยอะเนาะ
ไหลลงบ่ ไปใช้ลูกลงไปใช้ เดี๋ยวลงยืน เก่งแท้ เก่งแท้ เออจี้เอาไปห้องเอื่อย ใส่บ่ เอื่อยก็ไม่ได้ใส่น่ะ
เรียนเกิดเขาอีกบ่ ไม่คิดว่ะ
ต้องเผ็ดต้องห่อน
มันบ่จังกินแต่ว่าข้าวแกงมันเผ็ด
บ่ได้ซิมเว้ย
บ่ชิมกับเบิ่งแต่สีสันน่ะหมักเตะหมักพริกลงก่อน
ใส่เลย
มันบ่ แบบนี้ เบิ่งแต่สีสันหมักพริกลกหล่อน
เอาไปช้องบ่ไปเอาไปช้องบ่
ลูกโดดกะ
เอามาอยู่มาดาม
เอาแม่เอ้ยลูกโดด
ไม่ไหวค่ะ
อ่านไม่ยอมเลย จะไปเพิ่มลูกโดดเข้าไปจังได้กับได้ฮอดแลนฮอด ในน้ำรถ
มันบ่สุก ปลาปูแห้งเลย
ชุกนะมันเป็น มันจะกินนะสิ
เอามาขอหุง น้ำถั่วหุง
ไม่กล้า ไม่เอา
เอาจ้ะ
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าค่ะพี่น้อง
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าแม่ตาแล้วไง
ไง
มันเย็นเขาที่
ไม่ใช่เล่น ส่งหมอส่งสวยส่ง
ข้าวเช้านี้ก็เลยนอนไปกิน
นั่น ของทิพย์เขาทิพย์หนังสวยซะจริงๆ
เราเป็นสีค่ะ
ใกล้เวลาก็ไปอยากได้ ใกล้เวลากิน
เจ็บบ่ โอ้ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อันรัก
อืม
แกงยำอะไรก็แซ่บ ไม่บอกยัง น้ำมันอะไรแห้งคักเนาะ
อืม งานยาก
เออบ่มีเวลาไปหาหน่ออะไรก็ได้ เดี๋ยวไปหาบนเอาไปหาหน่อย ย้ายไปได้
อืม ชวนหมอมดไป
ต้มเนาะ ต้มเนาะกินกับป่นกบมั้ง
ก็
ต้มกินกับป่นกบมั้ง
ไปไหน
อืม
มันมาเด้อเขาไปเขาลาว
สดได้เลยเนี่ย
แม่มันนี่เฮ็ดเสร็จนะ
มันฮอด
ฮะ อย่าว่าฮ้อนเผ็ดก็เป็น
โอ้สามขวบ อีนมเบิ้งอย่าทำให้เนาะ
เขามาสดใส่น้ำมันก็บ่อยากนัวหรอกเลยเนาะ
อืม
มาสดใส่น้ำมันนั่งนัว ตายตายตาย สุดยอด ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งยังออกกันเลย ทั้งฮ้อน
อืม ดื้อน้อยเนาะ ไปทำมันไปทำมัน นอนเต้นเกิดวันนี้ เอาไปเบิ่งเลยวะเอาไปเบิ่งเลย เอาลูก เอา นอนเบิดมือไปเป็น
โน่
กินกับยังมัน
แกงเห็ด
ฮะ
แกง เห็ดมันลูก น้ำลงน้ำ เสร็จตานี่
แซ่บก็แซ่บฮ้อนก็ฮ้อน
ว่า
จนปาดบ่
เผ็ดเผ็ดเผ็ดฮ้อนฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเขากัน
ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจเด้อจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้า
สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวจองของงานแล้วของหนึ่ง
<laughs>